ZTV.
บริษัท Master Motor Services ประเทศไทยจำกัด หรือ MMS Box Car Service and Try ภายใต้กลุ่มบริษัท Millennium Group Corporation Asia จำกัดมหาชน ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรสำหรับรถญี่ปุ่นและยุโรปที่หมดระยะการรับประกัน ฉลองการดำเนินธุรกิจครบเป็นปีที่ 15 จัดแคมเปญสุดพิเศษแทนคำขอบคุณลูกค้าที่ได้มอบความไว้วางใจ เพียงเข้ามาใช้บริการทุกสาขา ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรถยนต์เปอโย 2008 และอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท โดยมีการจับรางวัลย่อยทุก 2 เดือนตั้งแต่ 15 มีนาคม ถึง 14 พฤศจิกายน 2566
จริงๆตัวเราเองเราวาง positioning ของธุรกิจเราไว้ค่อนข้างต่างจากชาวบ้านนิดนึง เราไม่ใช่ศูนย์บริการที่ให้ดูแลเฉพาะ maintenance เราดูครบวงจร ความที่ลูกค้ากลัวมากที่สุดก็คือว่าไอ้ศูนย์รายย่อยข้างนอกเนี่ยมันชำนาญจริงไหมมันต้องใช้เครื่องมือพิเศษยังไงมากหรือเปล่า แต่เราโชคดีที่ว่าเราอยู่ภายใต้ Millennium Auto Group เนี่ยสิ่งที่เราได้คือ know how ซึ่งได้แบ่งปันกันในภายในองค์กรกันเอง พวกนี้ช่วยเราเยอะศูนย์บริการตอนนี้มีอยู่ 22 ศูนย์ แล้วคาดว่านะฮะภายในถึงปี 25 เนี่ยเราจะมีมากกว่า 30 ศูนย์
MMS Box Car Service and Try ให้บริการภายใต้คอนเซปต์หนักเบาเราซ่อมได้ ตอบโจทย์การบำรุงรักษารถยนต์แบบครบวงจร อีกทั้งให้ความสำคัญกับความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้า พร้อมสร้างประสบการณ์พิเศษให้กับทุกคนใกล้ที่ไหนไปกันได้เลยค่ะ